สวัสดีครับ โอ้ยแนมบ่เห็นมืด มื้อนี้ ต้นอ้อสิโชว์ฝีมือตัดหญ้า เอาสตาร์ทเบิ่ง เอาเข้าเต้งถังน้ำมันไว้ดึงสตาร์ทเบิ่ง เอาสิได้ตัดบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งพอสิสตาร์ทให้นี่เขาเอาเข้าเต็งไว้ แล้วก็ดึงให้ละดึงมัน
นี่
โอ้ เร่งเร่งเร่ง นี่กำคันเร่งไว้ กำแห้งหลาย ดับ
เอาคนต้องใส่ก่อน
เอาใส่ก่อนก็ใส่ก่อน โอ้ยทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย เครื่องก็เก่าคนกับมือใหม่ ฟังแต่เสียงไอ้ก็ฮู้แล้วว่าแข็งแรงส่ำใดคนตัดหญ้านี่ ตัดแบบพ่อบอกนะตัดกวดกวดกวดเข้าหาแล้วก็กวดล้มมา เอาจัดไป โอ้คือของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่มุมใดมันสิแนมเห็นชัด ตัดหญ้าในป่าเขานะครับ หว่านเขาจั่งใดบ่หว่านมีแต่หญ้า คือจั่งบ่ได้เอาหญ้ามาหว่านนำ โอ้อิหยังกัดหน่อยเนาะ พอแล้ว กวดลมมาให้มันเข้านี่คือเก่า เออ กวดให้หญ้ามันต้อมกันเป็นแถวนี่ มันบ่ให้หนูตัดมันดอก หนูตัดมาโลด โอ้ เออ สวย ตัดสูงโพด แน่ บักโค้งนี่เข้ากล้องนำตลอดเลย หนูเร่งให้มันได้รอบก่อนลูก มันบ่มีแฮงเลย คันเร่งบ่ได้รอบน่ะ ลงไปอีกรอบนึง ไปแล้วก็กลับมา ไม่ หนูตัดไปเลยนี่ หนูตัดไปทางนี้เลย กวาดให้มันไปทางนี้ กวาดมาพี้ กวาดมาพี้ กวาดไปพุ้น ไปตัดไปได้ โอ้ย มันย้อนแสงบ่พี่น้อง แนมบ่เห็น ทำไมมันมืดจัง หรือกล้องมันราคาถูก ถ่ายแล้ว ครับ นี่พนักงานเก็บหญ้านะครับ น้ำอ้อย น้ำอ้อย อันนั้นต้นอ้อ อันนี้น้ำอ้อย อันนั้นเจ๊ใหญ่ เบิ่งชุด เบิ่งชุดมาตัดหญ้าตัดข้าวติล่ะ ชุดนี่แบบอย่างดีเลย ตัดข้าวเก็บหญ้าเก็บหยังแล้วไปตลาดต่ออีกนะครับ ชุดนี้นี่ ไปได้ซุหม่อง ก็เร่งให้มันได้รอบนี่สิลูก เร่งแช่ไว้ เร่งแช่ไว้เลย เบิ่ง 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 พ่อสิตัดให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง พ่อสิตัดเอง พ่อสิตัดให้เบิ่ง
หมิงหมิง หมิงหมิง
เบิด
เบิดแฮง เบิดแฮง
บ่แม่น มันดับสวิตช์บ่ได้ ต้องรอให้น้ำมันเบิด
มันเบิดในถังหั่น
บ่เบิดเลยครับ เอ๊ะเสียงอีหยังดังโปงเปงโปงเปงอยู่ในเฮือน โอ้ ตรอตัดหญ้าแล้วมาล้างจานต่อเลยตัวนี้ โอ้ขยันคัก แบบนี้ต้อง เดี๋ยวให้เงิน10 บาท ไปซื้อน้ำเป๊ปซี่ ครับวันนี้ผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ